สาวจีนโชว์กางเกงตัวใหม่ พร้อมรูรูปหัวใจที่ไหนเหรอ หญิงชาวจีนรายหนึ่งไม่เหลืออะไรไว้ให้จินตนาการ ขณะที่เธอสวมกางเกงขาสั้นกิ๊บเก๋ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อในท้องถิ่น สาวนิรนามรายเนี้ยสวมกางเกงขาสั้นผ้ายีนตัวจิ๋ว กางเกงขาสั้นสุดพิเศษเนี่ยมีรูรูปหัวใจอยู่ตรงกลาง ซึ่งนับว่าเป็นการวางกลยุทธ์เพื่อดึงดูดสายตาของประชาชนอย่างได้ผล ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ผู้หญิงรายเนี่ยจะทำให้คนต้องขากรรไกรค้างเติ่ง หัวระเบิด เลือดกำเดาไหลปรี่กันไปกี่ราย ขณะที่เธอเดินพาเหรดโชว์การแต่งกายของเธอไปทั่ว Family Mart น่าแปลกใจเนาะที่ไม่มีผู้ชายมาเข้าแถวทำตาหวานรอมากกว่านี้ หญิงใจกล้ารายนี้เดินตรงดิ่งไปหาพนักงานของร้าน ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่า เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมามอง เขาจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร เธอไม่ได้แค่อยากจะแสดงเนื้อหาภาคพิเศษนะ เธอยังเป็นคนใจกว้างมากนำเสนอเนื้อหาทั่วพื้นที่ด้านบนด้วย